อ้าว อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับแคร้ง LS ก็วางหลีด K ครับ นี่ทำทุกวันครับแคร้ง L แคร้งแดดหลีด KR ลูก 59 นะครับ ตอนนี้ กระแสดีมากเลยลูก 59 หลีด KR ลูกค้าส่งมาเลยนะครับ สวยงามสวยงามจาก RCY ให้ดูวิธีการทำเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับ การเดิน milling ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้าย เก็บงานเสร็จ จบรับตังค์เรื่องเงียบ โอเคครับ